ใจละลายน้องเลอาลูกสาวแป้งออนจีราเริ่มโตเป็นสาวแล้วน่ารักมากเรียกว่าเป็นสาวน้อยที่ฉายแววความน่ารักน่าเอ็นดูตั้งแต่ยังเด็กๆเ,เลยค่ะสำหรับน้องเลอาลูกสาวคนสวยของแม่แป้งออนจีราที่ได้กลายเป็นที่รักของพี่ป้านาอาในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับไปแล้วด้วย ความที่น้องเลอาเป็นสาวน้อยหน้าต่อจิ้มลิ้มปากนีดจมูกหน่อยสวยหวานอย่างกับตุ๊กตาก็ทำเอาคุณแม่ถึงกับต้องเปิดไอจีไว้เก็บภาพความน่ารักของลูกสาวโดยเฉพาะเลยนอกจากนี้แป้งยังเปิดช่อง YouTube ให้แฟนๆได้เห็นกิจกรรมและความเคลื่อนไหวของลูกสาวกันอย่างเต็มอิ่มล่าสุดแม่แป้งได้โพดภาพความน่ารักของน้องเลอาใส่เสื้อยืดกางเกงยีนสุดน่ารัก โชยิ้มหวานให้กล้องไปหนึ่งกลุ่งานนี้ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามากดไลค์ในความน่ารักของน้องเลอากันสนันไอจีเลย